สวัสดีเพื่อนรักเรา อย่าเงียบเหงามาคุยกับฉันสิ อยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้ มองดูฉันสิ ฉันจะวาดลวดลาย สวัสดีเพื่อนรักเรา อย่าเงียบเหงามาคุยกับฉันสิ อยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้ มองดูฉันสิ ฉันจะวาดลวดลาย สวีดัตเอ้ย สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พักกับ พบกับคุณครูเมย์ในหน่วยอะไรนะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะข้างหลังของครูเมย์มีอะไรอยู่ ใครตอบครูเมย์ได้บ้างติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้บ้างยกมือให้ครูเมย์ดูหน่อยโอ้โหใช่แล้วค่ะข้างหลังของเราก็คือนาข้าวนั่นเองเป็นทุ่งนา เด็กๆเห็นทุ่งนาแล้วเด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยอะไรกันใช่แล้วค่ะติ๊ง หน่วยข้าวแสนอร่อยนั่นเอง แล้วในหน่วยข้าวแสนอร่อยวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะ อยากเรียนรู้ยังเอ่ยถ้าอยากเรียนรู้แล้วเอามือวางไว้บนหัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเอามือวางไว้บนไหล่ช่างไฉไลไฉไลจริงๆเอามือวางไว้บนตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆเก่งมากเลยวันนี้นะคะครูเมย์จะพาเด็กๆไปรู้จักกับชนิดของข้าวค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วตามครูเมย์มาเลย เรียนรู้ชนิดของข้าว
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าวข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆที่น่ารักของครูเมย์ชนิดของข้าวไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าชนิดของข้าวเนี่ยเด็กๆก็พบเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว ที่เรากินกับอะไรคะตอนเช้าเด็กๆชอบนำมารับประทานที่โรงเรียนด้วย ใช่แล้วค่ะข้าวเหนียวไก่ มีข้าวอะไรที่เราทานกับข้าว เขาเรียกว่า ข้าวขาว หรือว่าข้าวเจ้านะคะและในข้าวเจ้าเนี้ยก็จะมีข้าวอีกหลายชนิดแยกย่อยออกมา ไม่ว่าจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวอะไรอีกคะ ข้าวสังหยด ข้าวหอมนิล หรือเขาเรียกกันว่าข้าวกล้องนั่นเอง นอกจากข้าวที่เป็นสีขาวเขาเรียกว่าข้าวขาว ข้าวที่เป็นสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีขาวเขาจะเรียกว่าข้าวกล้อง ก่อนจากกันในวันนี้ ครูเมย์มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือการท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เด็กๆท่องจำทุกๆวันนะคะ อย่าลืมฝึกทุกๆวัน เด็กๆจะได้เป็นเด็กที่เก่งที่สุดเลย แล้วพบกันใหม่วันนี้ครูเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
กอไก่ถึงฮอนกฮูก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  กอไก่กุ๊ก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 กอไก่กุ๊ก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 ขอไข่ล้มล้มลุกลุก ขอไข่ล้มล้มลุกลุก ขอขวดมีฟ้ามีจุก ขอขวดมีฟ้ามีจุก คอควายคุกโคลนคืนเครงคอควายคุกโคลนคืนเครงคอคนใจดีดีจังคอคนใจดีดีจังคอระฆังงางเงงงางเงงคอระฆังงางเงงงางเงงงองูหน้าเกรงหน้าเกรงงองูหน้าเกรงหน้าเกรงจอจานสะอาดดีนะเออจอจานสะอาดดีนะเออชอชิงชิงชับชิงชับชอชิงชิงชับชิงชับชอช้างเบอเรอเบอเรอชอช้างเบอเรอเบอเรอซอโซ่ทนทานนะเธอซอโซ่ทนทานนะเธอชอเชอร่มรื่นร่มเย็นชอเชอร่มรื่นร่มเย็น ยอหญิงโสภีโสภา ยอหญิงโสภีโสภา ดชดาสวยเด่นสวยเด่น ดชดาสวยเด่นสวยเด่น ตอประตักโงนเงนโงนเงน ตอประตักโงนเงนโงนเงน ทอฐานเป็นแผ่นเป็นทอง ทอฐานเป็นแผ่นเป็นทอง ทอมณโฑแก้มขาวขาวขาว ทอมณโฑแก้มขาวขาวขาว ทอผู้เฒ่าเยี่ยมเยี่ยมยองยอง ทอผู้เฒ่าเยี่ยมเยี่ยมยองยอง นอเณรเมียงเมียงมองมอง นอเณรเมียงเมียงมองมอง ดอเด็กลันลาลันลา ดอเด็กลันลาลันลา ตอเต่ากระด้งตุงตุง ตอเต่ากระด้งตุงตุง ทอถุงใส่เสื้อใส่ผ้า ทอถุงใส่เสื้อใส่ผ้า ทอทหารเดินไปเดินมา ทอทหารเดินไปเดินมา ธอธงลมพัดสะบัดปลิว ธอธงลมพัดสะบัดปลิว นอหนูวิ่งมาวิ่งไป นอหนูวิ่งมาวิ่งไป บอใบไม้ร่วงลิวร่วงลิว บอใบไม้ร่วงลิวร่วงลิว ปอปลาว่ายไปเป็นทิว ปอปลาว่ายไปเป็นทิว ผอผึ้งหึงหังหึงหัง ผอผึ้งหึงหังหึงหัง ฟอฟ้าเปิดเปิดปิดปิด ฟอฟ้าเปิดเปิดปิดปิด พอพานเปล่งปลั่งเปล่งปลั่ง พอพานเปล่งปลั่งเปล่งปลั่ง ฟอฟันขาวจังขาวจัง ฟอฟันขาวจังขาวจัง ภอสำเภาลอยกลางทะเล ภอสำเภาลอยกลางทะเล มอม้ากุบกับกุบกับ มอม้ากุบกับกุบกับ ยอยักษ์ยิ้มเพลยิ้มเพล ยอยักษ์ยิ้มเพลยิ้มเพล รอเรือเฮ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  รอเรือเฮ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  ลอลิงง่วงนอนง่วงนอน ลอลิงง่วงนอนง่วงนอน วอแหวนเป็นวงลงยา วอแหวนเป็นวงลงยา ศอศาลาพักผ่อนพักผ่อน ศอศาลาพักผ่อนพักผ่อน ษอฤๅษีให้พรให้พร ษอฤๅษีให้พรให้พร สอเสือไว้ลายไว้ลาย สอเสือไว้ลายไว้ลาย หอหีบใส่หยูกใส่ยา หอหีบใส่หยูกใส่ยา ลอจุฬายกซ้ายยกซ้าย ลอจุฬายกซ้ายยกซ้าย ออ่างเรียงรายเรียงราย ออ่างเรียงรายเรียงราย ฮอนกฮูกบายบายสวัสดี ฮอนกฮูกบายบายสวัสดี